ถ้าพูดถึงเวลาไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆนะคะมันก็จะมีเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน เรื่องของการไม่ได้รับความอำนวยความสะดวก ความล่าช้าบ้างก็จะมีเสียงบ่นมาเยอะ แต่ไม่ใช่ที่กรมที่ดินค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะกรมที่ดินคว้ารางวัลศูนย์ราชการสะดวกหรือว่า GECC ประจำปี 2567 แห่งนะปี 2567 นะคะโดยมีสำนักงานที่ดินถึง 88 แห่งทั่วประเทศ ระดับก้าวหน้า 11 แห่ง แล้วก็ระดับพื้นฐาน 77 แห่ง ถือว่ามากที่สุดในระดับหน่วยงานราชการเลยค่ะ นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน เปิดเผยว่ากรมที่ดินได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC ประจำปี 2567 ค่ะ จากการบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยรางวัลนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลกับความภาคภูมิใจของกรมที่ดินค่ะ มาจากการที่กรมที่ดินเนี่ยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และใช้หลักการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC เป็นนกลไกในการพัฒนางานบริการ โดยสำนักงานที่ดินทั่วประเทศนั้นมีจำนวน 462 แห่ง ซึ่งที่ผ่านมามีบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกเข้าถึงงานบริการได้ง่าย แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อลดขั้นตอนการให้บริการด้วยนะคะ ในขณะที่คณะกรรมการผู้ประเมิน ซึ่งมีการพิจารณาจากเกณฑ์ทั้งด้านกายภาพ ด้านคุณภาพ แล้วก็ด้านผลลัพธ์ในการให้บริการแก่ประชาชน ผู้มาติดต่อกับกรมที่ดินเนี่ยปรากฏว่ามีสำนักงานที่ดินได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก หรือ GECC 88 แห่งทั่วประเทศค่ะ จากปีที่แล้วเนี่ยได้รับการรับรอง 79 แห่ง ปีนี้เพิ่มมาอีกนะคะ โดยแบ่งเป็นการรับรองระดับก้าวหน้าหรือโล่สีเงิน 11 แห่ง และระดับพื้นฐานหรือโล่สีฟ้า 77 แห่ง ซึ่งรางวัลที่ได้นี้ทำให้กรมที่ดินมั่นใจว่าการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกนี้ จะเกิดประโยชน์กับประชาชนได้ดียิ่งขึ้น และกรมที่ดินมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้สำนักงานที่ดิน 462 แห่งทั่วประเทศ ได้รับการรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวกทั่วประเทศต่อไปในอนาคต เป้าหมายไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะคะโอ้โหปีที่แล้วจาก 79 เพิ่มมาเป็น 88 แล้วใครที่ไปกรมที่ดินบวกกับแอปต่างๆของกรมที่ดินจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันสะดวกขึ้นมากจริงๆ
ค่ะ Confirm ในฐานะผู้รับบริการไปรับโอนที่ดิน หรือว่าส่งต่ออยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นมากจริงๆค่ะ